สวัสดีครับผมพีรพงษ์พระเครื่องAmuletนะครับวันนี้ก็จะมาจับกล้องส่องพระนะครับเป็นเหรียญนะครับวัดยายร้านะครับหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะครับออกวัดสุวรรณรังสรรค์นะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีเนื้อทองแดงเพียงเนื้อเดียวนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ก็จะมีต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดน้ำเม็ดงานะครับต่อโค้ดอีนะครับแล้วก็โค้ดสารานะครับ ประมาณสามโค้ดนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับจำนวนสร้างน้อยนะครับสร้างประมาณ หกพัน เหรียญนะครับ นี่นะครับ น่าใช้มากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ครับหูเหรียญนะครับ ครับหูเหรียญก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับบริเวณขอบตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีเส้นซ้อนใหญ่ๆเลยนะครับนี่ครับใต้ขอบนะครับ นี่ครับลักษณะนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับตรงอักขระยันต์นะครับ ด้านขวาและด้านซ้ายนะครับจะมีเส้นเส้นบังคับเส้นวิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะมีเส้นบังคับเส้นคมๆเลยนะครับวิ่งทะลุยันนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเส้นคมๆนะครับ ครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะมีเส้นนะครับคมๆเลยนะครับเห็นไหมครับ วิ่งทะลุยันเลยนะครับ นี่นะครับเส้นบังคับวิ่งคมๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคมมากๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตะแคงขึ้นมานะครับใต้ ชายสังกตินะครับ นะครับก็จะมีเม็ดนะครับ ใหญ่ๆหนึ่งเม็ดนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นเม็ดเล็กๆคมๆนะครับ สี่ห้าเม็ดนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คมๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่ตรงนี้จำให้แม่นเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อทิมระยองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับด้านหลังเส้นขนแมวจะวิ่งเยอะมากๆเลยนะครับเหรียญคมๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้ลักษณะหูเหรียญนะครับ ครับ นั่นแบบนี้เลยนะครับนี่ลักษณะหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตรงหูนะครับจะมีเส้นนะครับ เส้นขนแมวนะครับสองเส้นนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับคมๆเลยนะครับ ครับก็จะมีเส้นเป็นน้ำตกเลยครับ นี่นะครับวิ่งลงมานะครับเยอะมากๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคมๆเลยนะครับ นี่นะครับ บริเวณใต้ฐานเนี่ยครับจะมีเส้นนะครับวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ครับ เส้นกระแสคมมากๆเลยนะครับ ครับจะวิ่งตกลงมาเลยนะครับนี่นะครับ คมๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่นะครับด้านข้างตัวตัดนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับอีกข้างหนึ่งนะครับ นะครับจุดนะครับจุดพิจารณาด้านข้างนะครับก็ นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ ตรงหัวเข่าจะมีเส้นแตกนะครับ เส้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับคมๆเลยนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ เจอเส้นแตกปุ๊บนะครับพลิกมานะครับ พลิกมาตรงนี้นะครับ นี่ครับจะมีเป็นขอบสตางค์ใหญ่ๆตรงนี้ครับเป็นฟันตัดนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับ มีโอกาสแท้เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับพลิกมาเลยนะครับนี่นะครับปึ้งนะครับ นี่นะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ตรงยอยักษ์เนี่ยนะครับ ตรงคำว่าระยองนะครับตรงยอยักษ์นะครับพลิกมานะครับ นะครับก็จะเจออีกปึ้งหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับผมไว้พิจารณาครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะเป็นร่องตัดแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ครับตรงยอยักษ์นะครับ พลิกมาปุ๊บ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับตัวตัด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆครับก็ผมยินดีรับเช่านะครับ หนึ่งหมื่นนะครับถึงสามหมื่นเลยนะครับสวยๆนะครับถ้ามีโค้ดก็ จะแพงหน่อยนะครับก็จะหายากหน่อยนะครับ นี่นะครับ เหรียญวัดยายล้านะครับ หลวงปู่ทิมนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ